กฎเทคนิคแห่งการดึงดูด สาม ดำเนินการจากเป้าหมายที่สำเร็จ สภาพจิตใจเมื่อคุณตัดสินใจ แล้วเริ่มดำเนินการจากสภาพจิตใจ ราวกับว่าคุณบรรลุเป้าหมายแล้ว ซึ่งหมายถึงการคิดความรู้สึก และทำตัวเหมือนคนที่ทำเงินได้เดือนละ หนึ่งแสน บาทค่ะ การเปลี่ยนมุมมองนี้จะเปลี่ยนวิธีที่คุณเข้าใกล้ชีวิตและการตัดสินใจโดยปรับการกระทำของคุณให้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณมากขึ้นค่ะ ทำความเข้าใจความตั้งใจภายในและภายนอก ความตั้งใจภายในเป็นเรื่องเกี่ยวกับเป้าหมายส่วนตัวของคุณ และความตั้งใจของคุณในการบรรลุเป้าหมายนั้นอย่างไรก็ตามนะคะ ยังมีความตั้งใจภายนอก การไหลของชีวิตจังหวะของจักรวาลที่มีบทบาทสำคัญ ในการตระหนักถึงเป้าหมายของคุณตระหนักดีว่าในขณะที่คุณมีแผนและการกระทำของคุณ จักรวาลก็มีส่วนในรูปแบบที่ไม่คาดคิดเช่นกันค่ะ ห้า ร่วมสร้างกับจักรวาล แนวคิดนี้คือการสร้างความสมดุล ความพยายามของคุณกับความเต็มใจที่จะปล่อยให้สิ่งต่างๆ คลี่คลายอย่างเป็นธรรมชาติ ซึ่งหมายถึงการเปิดรับโอกาสและความสอดคล้องที่จักรวาลนำเสนอในขณะที่คุณกำลังทำงานอย่างแข็งขันค่ะเพื่อบรรลุเป้าหมายของคุณ นอกจากนี้ ซึ่งอาจเกิดขึ้นเมื่อนำคุณไปสู่จุดหมายปลายทางในแบบที่คุณไม่ได้วางแผนเอาไว้ค่ะ หก โอบรับความยืดหยุ่นและการปรับตัวในขณะที่ยังคงมุ่งมั่นกับเป้าหมายของคุณ คงความยืดหยุ่นในแนวทางของคุณ เตรียมพร้อมที่จะปรับกลยุทธ์ของคุณเมื่อมีข้อมูลและโอกาสใหม่เกิดขึ้นค่ะ ความยืดหยุ่นนี้ช่วยให้คุณสามารถนำทางธรรมชาติที่คาดเดาไม่ได้ของชีวิตในขณะที่ยังคงมุ่งเน้นไปที่วัตถุประสงค์สูงสุดของคุณค่ะ จัดแนวการกระทำของคุณให้สอดคล้องกับการสร้างภาพของคุณนะคะ ปรับการกระทำประจำวันของคุณให้สอดคล้องกับการสร้างภาพของคุณอย่างสม่ำเสมอ การจัดตำแหน่งนี้จะตอกย้ำความมุ่งมั่นของคุณและนำชีวิตของคุณไปในทิศทางเป้าหมายของคุณอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่ะ แปด รักษามุมมองเชิงบวก ปลูกฝังและรักษาทัศนคติที่คาดหวังในเชิงบวก เชื่อในความเป็นไปได้ที่จะบรรลุเป้าหมายของคุณ แม้จะเผชิญกับความท้าทายหรือไม่สมหวังผิดหวังบ้าง แต่ถ้าเกิดคุณมีมุมมองในเชิงบวกนี้จะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจ และยืดหยุ่นโปรดจำไว้นะคะว่าการสร้างภาพใหม่ไม่ได้เกี่ยวกับผลลัพธ์เท่านั้นนะ แต่ยังเกี่ยวกับการประสบกับมันอย่างเต็มที่ในใจของคุณราวกับว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว วิธีการที่ครอบคลุมนี้จะช่วยให้การเขียนโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณสอดคล้องกับความต้องการของคุณค่ะ และเพิ่มความสามารถในการแสดง ให้เห็นถึงความเป็นจริงทุกคนคะ ถ้าคุณสามารถสร้างความคิดในใจของคุณ คุณมีพลังที่จะทำให้มันเป็นจริงในชีวิตประจำวันของคุณ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือจินตนาการของคุณเป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการสร้างโลกของคุณค่ะ โลกที่คุณเห็นรอบตัวคุณเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของคุณ โลกของคุณแม้แต่คนที่คุณโต้ตอบด้วย คุณเชื่อมต่อด้วย พูดคุยด้วยก็เป็นภาพสะท้อนความคิดและความรู้สึกของคุณเอง ดังนั้นหากคุณต้องการให้คนอื่นปฏิบัติต่อคุณแตกต่างออกไป กุญแจสำคัญคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน แล้วด้วยเหตุผลนี้พฤติกรรมของพวกเขาที่มีต่อคุณจะเปลี่ยนไปตามธรรมชาติค่ะ สิ่งที่สำคัญก็คือคุณเป็นผู้ดูแลชีวิตของคุณ คุณเป็นผู้ควบคุมโชคชะตาชีวิตของคุณเอง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเป็นผลมาจากความคิดและความเชื่อของคุณ มันเหมือนกับความคิดของคุณเป็นแม่พิมพ์สีเขียว และชีวิตสร้างประสบการณ์ที่ตรงกับแม่พิมพ์สีเขียวนั้นค่ะ ไม่ว่าความคิดเหล่านั้นจะเป็นบวกหรือลบ นี่คือจุดสำคัญเชื่อว่าความปรารถนาของคุณเป็นจริงแล้ว แม้ว่าจะไม่ได้เห็นหลักฐานใดๆในโลกภายนอกของคุณ อาจจะฟังดูแปลกๆนะคะ แต่เป็นแนวคิดที่ทรงพลัง เมื่อคุณเชื่อและศรัทธาอย่างล้นเปี่ยม ในความเป็นจริงของความปรารถนาของคุณอย่างแท้จริง ความเชื่อนี้จะยังลากลึกในใจของคุณ และเมื่อความเชื่อนั้นได้รับการจัดตั้งขึ้นอย่างมั่นคงและตั้งใจ มันจะเริ่มสร้างความเป็นจริงในโลกภายนอกของคุณค่ะ ทุกอย่างจะเป็นไปอย่างธรรมชาติ ให้คุณลองเขียนความตั้งใจของคุณลงบนโน้ตดูนะคะ หรือสมุดบันทึกถ้าจะให้ดีเขียนเป็นโน้ตค่ะ และวางไว้อย่างมีกลยุทธ์ เพื่อจะนำไปสู่แนวทางในสิ่งที่คุณปรารถนาไปสู่เป้าหมายของคุณ อาจจะติดไว้ในพื้นที่ที่โต๊ะทำงานของคุณ หรือโต๊ะเครื่องแป้ง หรือประตูหน้าห้องก็ได้ค่ะ วัตถุประสงค์ที่จะบันทึกเหล่านี้เพื่อใช้เป็นเครื่องเตือนความจำอย่างต่อเนื่องถึงเป้าหมายของคุณนั่นเองค่ะ เมื่อใดก็ตามที่คุณพบคำยืนยันเหล่านี้ คุณควรอ่านออกเสียงการปฏิบัตินี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อถ่ายทอดความปรารถนาของคุณโดยตรงนะคะ ความปรารถนานี้จะหลั่งไหลไปสู่จิตใต้สำนึกของคุณค่ะ การยืนยันและการสร้างภาพเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ที่จะเสริมซึ่งกันและกันในกระบวนการนี้การยืนยันเป็นข้อความเชิงบวกที่จะตอกย้ำความเชื่อในความปรารถนาของคุณ เมื่อคุณอ่านซ้ำๆสิ่งนั้นจะช่วยเสริมสร้างศรัทธาของคุณ ในสิ่งที่คุณต้องการที่จะบรรลุ แต่ในทางกลับกันการสร้างภาพเกี่ยวข้องกับการนึกภาพจิตใจตัวเองว่าใช้ชีวิตตามความเป็นจริงที่คุณต้องการอยู่แล้ว เมื่อคุณรวมแนวทางการปฏิบัติทั้งสองนี้เข้าด้วยกัน คุณจะสร้างการทำงานร่วมกันที่ทรงพลัง ซึ่งมีอิทธิพลต่อจิตใต้สำนึกของคุณมากๆเลยค่ะ และหวังว่าทุกคนจะพบสิ่งที่มีค่าในคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครูทาร่า